นิทานอีสป เรื่อง สองสหายกับหมี โดยสำนักพิมพ์ เอ็ม ไอ เอส กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายสองคนเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่ง ทั้งสองเดินทางเข้าไปในป่าใหญ่ ระหว่างทางพวกเขาเจอหมีหิวโซตัวหนึ่งกำลังวิ่งตรงมา ทันใดนั้น ชายคนแรกจึงรีบหนีขึ้นไปบนต้นไม้ และทิ้งเพื่อนของเขาไว้ด้านล่างเพียงลำพัง ส่วนชายอีกคนตกใจกลัวไม่รู้จะหนีไปทางใด จึงแกล้งนอนตายอยู่ใต้ต้นไม้นั้น เมื่อหมีเดินตรงมาหาชายคนที่แกล้งตาย และยื่นจมูกไปใกล้ๆเขา เพื่อดมกลิ่น สักพักมันก็คำรามและเดินคอตก กลับเข้าป่าลึกไปตามเดิม เพราะธรรมชาติของหมีจะไม่กินเหยื่อที่ตายแล้ว หลังจากนั้น ชายที่อยู่บนต้นไม้จึงลงมาด้านล่าง และถามเพื่อนว่า เมื่อครู่นี้หมีพูดอะไรกับเจ้าบ้าง เขาจึงลุกขึ้นและตอบว่า มันบอกให้ข้าอย่าได้ร่วมทางไปกับคนที่ทิ้งเพื่อน และหนีเอาตัวรอดแต่เพียงผู้เดียวเป็นอันขาด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เพื่อนแท้ต้องไม่ทิ้งกันในยามที่ยากลำบาก Bye bye, see you again tomorrow.